พาคนติด พาคนยึด
Và rồi là sử dụng đời sống theo cái kiểu là dẫn người ta dính mắc, dẫn người ta mê đắm trong cái sự sử dụng đời sống,
พาคนหลง ไหล ในการใช้ ชีวิตอ่ะ หาอยู่หากิน ในประเภทนี้ทั้งหมดเลย
kiếm ăn kiếm sống bằng cái sự tính chất đấy.
ไม่ว่าจะพวกนักร้อง นักรำนัก
Cho dù là cái nhóm
ฟ้อนอะไรดนตรงดนตรีทั้งนั้นเลยอ่ะมันลงใต้ทะเลก็เ
hát hò,
กือบทั้งนั้นเลย
rồi là casino, rồi là cờ bạc, rượu chè,
อะไรอะไรตามทีที่มัน พาคนหลงพาคนติดอ่ะมันจะลงใต้
bất kể cái gì mà dẫn họ đi ảo tưởng dính mắc thì đa phần là rơi xuống nước ấy.
น้ำส่วนมากเลย แม้แต่ ไอ้พวกปลาคาร์ฟมึงเห็นไหมเนี่ย นั่นแหละพวกแฟชั่นโชว์นั่นเลยปลาคาร์ฟอ่ะที่มันไว้ว่ายอยู่ รู้จักปลาคาร์ฟไหม
Ờ, cái nhóm cá, ờ, cá
แต่เยอะเกิน
cá da trơn ấy, ừ.
บางทีก็เรื่องเลี้ยงกันอยู่
Họ cho mình ăn đấy.
ก็ไปอย่างนี้ลูกไปจากพวกแฟชั่นโชว์
Cái con cá
พวกฟ้อนพวกรำพวก
con cá
โชว์นี่โชว์นั่นอะไรก็
giống như cái nhóm mà biểu diễn ấy, thời trang ấy, cái nhóm biểu diễn thời trang, cái nhóm
มีเยอะมากใน ในสังสารวัฏเนี่ยมันเป็นกรรมเลยมันแล้วก็ไป เกิดเป็นพวกเนี้ย
rất là nhiều, nó nói xung quanh là cái loại
สิงสารา
là
นกยงนกยุงก็ใช่หมดเลยเนี่ยเป็นพวกนี้แหละพวกโชว์แฟชั่น
cái con công ấy,
โชว์
con công là những cái con mà nó đi biểu diễn thời trang ấy,
แล้วก็ หาอยู่หากินใน การร้องรำ
nó kiếm ăn kiếm sống trong cái sự mà hát hò,
ทำเพลง พาเขาหลงใน ค่ำกลางยัง
hát hò ca nhạc này nọ, dẫn họ đi ảo tưởng vào ban đêm,
ค่ำคืนมันลง ใต้ทะเล
cái thì có thể bị rơi xuống ở dưới đáy biển.
แล้วก็พวกใช้อำนาจหน้าที่
Và cả cái nhóm mà sử dụng các cái quyền lực
แบบราชการ
theo cái kiểu mà
อืมพวกเจ้า ที่ของรัฐ
trục lợi, theo cái kiểu mà
ของทุกประเทศ
kiếm ăn của người khác,
ใช้อำนาจในการ ไป
sử dụng quyền lực trong cái sự đi
ขู่ บังคับหาอยู่ หากินกับผู้คนทั้งหลาย
ép buộc họ để kiếm ăn kiếm sống từ mọi người
รีดนาทาเลนเขาในรูปแบบต่าง
trong các cái hình giới chúng ta.
ๆวางมาดวางก้ามมันก็ไปลงไปเกิดในพวกจระเข้มาใต้น้ำ
Cái nhóm mà gọi là
อืมจระเข้หลายพันด้วย
đi chấn ấy,
พวกปูนี่ก็ ใช่พวกวางก้ามพวกปูเนี่ย
trở thành cá sấu,
หากินได้ด้วยแบบพวกเหมือนกับแก๊งยากุซ่าอะไรเงี้ย
giống như là cái nhóm găng găng tơ,
เก็บ เรียก เรียกกินเก็บกิน
găng tơ ở Nhật ấy, thì sẽ
ไม่ ลง
sinh thành các cái con cá voi,
การใช้ชีวิตที่พาเขาหมกมุ่น
con cá con to với con to
เขางมทุกสิ่งอย่าง
to.
ยิ่งทุกวันเนี่ยพวกติดเกมเนี่ย
Những ngày này cái nhóm
ลงใต้น้ำใน ส่วนมาก
cái nhóm này ấy,
นะ
những cái nhóm mà dính game ấy, và chơi game ấy thì là đa phần là rơi xuống biển sinh biển.
เกม เป็นทั่วที่ทั่วแดน หมกมุ่นหมกมุ่น อะไรเนี่ยลงใต้
Bị ám ảnh ám ảnh thì rớt xuống dưới nước.
น้ำ ซะส่วนมาก นี่พอลงไปแล้วแล้วพวกเล่นไสยศาสตร์
Và cả cái nhóm bùa chú.
ในทะเลนี่เขาก็มีมัจฉาเขาเรียกว่าเงือกมัจฉาครึ่งคนครึ่งปลา
À, ở dưới biển này nó cũng có cái nhóm mà gọi là người cá, thực ra là nửa người nửa cá.
นี่ก็มาจากการ ที่ใช้ พุทธคุณเนี่ย คุณรัตนตรัยไปเป็นเวทมนต์คาถาไปเป็นมนต์ดำอ่ะ
Nhóm mà nhóm
เวทมนต์มนต์ดำอ่ะ
bùa chú thuật
ใช้ป้องกันตัวเองบ้างใช้เบียดเบียน
Đôi lúc ấy thì sử dụng để mà bảo vệ bản thân, nhưng đôi lúc thì sử dụng để hãm hại bản thân.
คนอื่น บ้างส่วนมากก็ใช้ ป้องกันตัว เอง
Đa phần là sử dụng để bảo vệ bản thân,
ไอ้ใช้ ป้องกันตัวเองเนี่ยมันยังมีความสำนึกของความเป็นคนอยู่
sử dụng để cái sự sử dụng để bảo vệ bản thân thì thấy nó có cái sự hối hận ấy, vì thế cho nên ấy, nó vẫn còn là con người, cho nên nó có cái sự hối hận ấy,
ดังนั้นครึ่งหนึ่ง ก็เลยเป็นปลา ครึ่งหนึ่งก็เลยเป็น คน มัน <coughs> ยังมีความ สำนึกอยู่ แต่สิ่งที่ใช้มันเป็นมนต์ดำมนต์ดำก็ต้องลงใต้น้ำ
hối hối hận ấy, cho nên nó một có thành nửa người được.
ก็ เวทกลมนต์ดำไสยศาสตร์
Nhưng mà vì là sử dụng bùa chú phép thuật cho nên ấy, phải xuống dưới nước
ศาสตร์เป็นความมืดชนิดหนึ่ง
nên thành nửa người được.
มันเป็นวิชาทางด้านมืด
Nó gọi là cái chủ đề về tối, cho nên vì thế rớt xuống
มันก็ ลงใต้ น้ำแต่ว่าจิตมันสำนึก
dưới nước. Nhưng mà tâm nó có sự hối hận
มีความเป็น เป็นคนอยู่อะไร ดีไม่ดีอยู่แต่มัน
thì thế
ใช้ป้องกันตัวเองอย่างนี้
nó vẫn có biết,
เป็นต้น
nó vẫn biết là cái gì tốt cái gì không tốt, nhưng nó sử dụng bùa chú phép thuật để mà bảo vệ cho bản thân,
แต่บางพวก ที่มันไม่ได้ มันใช้แบบพาหลง เลยอ่ะมันไม่ได้สำนึก
vì thế cho nên nó vẫn còn có nửa người.
ดีสำนึก
Nhưng mà có những cái nhóm ấy mà sử dụng ấy
บาปบุญ คุณโทษอะไร นั่นมันลง เป็นสัตว์เต็มตัวเลยเป็น
không có ân hận cái gì cả, cho nên là sử dụng
ปลาเต็ม ตัว ปลาในรูปแบบ ต่าง
thành cá đầy toàn thân là cá.
ๆแล้วผู้ที่ค้าขายยาเสพติดเนี่ยไปลง
Cả cả cái nhóm mà buôn bán uh, các cái đồ heroin nghiện ngập ấy
เป็นปลาที่ไม่มี เกล็ด ปลาที่ไม่มีเกล็ด
thì sẽ sinh thành cá mà không có vảy.
สิ่งเสพติดทุกประเภทเลยไม่ว่าคุณจะขาย
Những cái thứ mà kiểu kể cả là bán thuốc lá, bán rượu hay là bán các cái mà nó làm cho là cái chất gây nghiện,
เหล้าขายบุหรี่ ขายกัญ ชงกัญชาขายหาอะไรที่เป็นยาเสพติด ยาองยาไอยาอียานี่ยานั่นอะไรที่มันเป็นยาเสพติด มัน
các cái loại mà nó là chất gây nghiện.
คือคนเอาไปกินไปเสพแล้วมันติดไง ติดแล้วมันทรมานทรมาน
Và rồi khi người ta uống ấy, người ta dùng rồi ấy, thì người ta sẽ bị dính vào rồi bị hành hạ, và rồi nó sẽ cảm ứng cho cái người bán ấy
มันก็เลย บันดาลให้คนขายไป เกิดเป็นสัตว์ไม่มี เกล็ด ปลาไหลนี่ก็ใช่ป ลาไม่มีเกล็ดทุกเพศเลย
thì trở thành cá mà không có vảy, dưới mọi hình tướng của cá mà không có vảy.
ทำไมมัน มันไม่มี เกล็ด ก็มันไม่มีเกราะป้องกันผิวหนังตัวเอง
Ừ, tại sao nó lại không có vảy?
มันไปตรง ไหนมันก็เจ็บตัว เจ็บตัวเจ็บตัวเจ็บตัว
Là bởi vì nó không có cái vảy để mà bảo vệ thân, cho nên đi đến đâu ấy nó cũng đau thân, đau thân, đau thân.
ก็มันผลกรรม จากการที่มัน ขายยาเสพ ติดแล้วคนติดมันทรมานในคนติดมันทรมาน
Bởi vì người bán cái cái chất đấy để cho cái người người ta dính, người ta hành, người ta bị nghiện rồi thì người ta sẽ rất hành hạ,
คนที่ติดยามันทรมาน ไง ความ ทรมานนั้นมันก็มาลง ไอ้คนขายเกิดมาเป็นสัตว์ ไม่มีเกล็ดปลาไม่มีเกล็ดก็เจ็บไป
người ta bị hành hạ,
ไหนก็เจ็บตัว
bán cho họ uống rồi họ bị hành hạ,
เจ็บตัวทรมานกับการเป็นการ อยู่ทรมาน
và rồi cái cái nghiệp đấy nó trồ lại cho cái người bán.
การใช้ชีวิต ไอ้พวกติดยาก็ทรมานการใช้ชีวิต
Cái người mà bị nghiện ấy thì họ sẽ rất là hành hạ trong sự sử dụng đời sống.
พวก ใช้กรรมพวกขายยาก็ทรมาน การใช้ชีวิต
Ừ.
กรรมตีกลับไปหมด
Thì cái nghiệp nó sẽ dội lại cho cái người bán.
อย่างพวกกุ้งอะไรนี่ก็เหมือนกัน
Kể cả cái nhóm tôm này cũng thế,
ไป สร้างกระแสเขาตกอกตกใจไปสร้างเรื่องสร้างราวไป
đi tạo ra các cái chuyện để làm cho họ giật mình hoảng hốt,
ไปสร้างความตกใจกับโลก สังคมของคนอื่นมัน
tạo ra cái sự hoảng hốt cho xã hội.
เกิดเป็นพวกกุ้งพวก กุ้งมันตระกูล
Thì sinh lên con cua, à con ốc,
กรรมเดียวกับปูอ่ะกุ้งอ่ะพวก ปู
con à con con tôm, con tôm với con cua ấy, nó cùng là một cái dòng nghiệp giống nhau.
แต่มัน ต่างลักษณะกันมัน ตระกูลกรรมเดียวกัน อ่อนแก่ กันเท่ากัน แต่แค่อำนาจโดยไม่ ชอบนะ
Là sử dụng quyền lực theo cái kiểu
สร้างความหวาดกลัวก็หาอยู่
tạo
หากินด้วยการสร้างความหวาดกลัวคน
tạo cái sự kiếm
อื่น
kiếm ăn kiếm sống bằng cái sự mà làm cho người khác là sợ hãi,
เขาตกอกตกใจ
giật mình hoảng hốt, sợ.
กลัว กุ้งกลัวยังขี้ขึ้นสมอง
Con tôm ấy chỉ cần sợ một cái thôi, cứt nó lên tận đầu rồi.
กลัวยังขี้กลัว เกลียวกลัว ยังขี้ขึ้นสมอง กุ้งเนี่ยมันมีขี้อยู่ที่หัวสมอง
Con tôm ấy, cái cứt của nó là ở trên đầu.
ขี้กลัวมันเกิดจากขี้กลัวไปทำให้คนเขาเกิดความหวาดระแวงเกิดความกลัวขี้กลัว
Con
หัวคิดแต่กลัวกลัวกลัว
nó nó làm con tôm ấy là nó làm cho người ta sinh lên cái sự sợ hãi, thế cho nên nó nó lộn
หัวไม่ ดี อ่าทุกสิ่งอย่างลูกอโหส
tất cả mọi thứ ra.
ิ อโหสิ อโหสิ เหล่าบรรดายักษ์ทั้งหลายด้วย นะอืม
Tất cả các cái nhóm
นะหาอยู่หากินด้วยการเบียดเบียนสรรพชีวิตเนี่ย
dạ xoa kiếm ăn kiếm sống,
อย่างมนุษย์ ก็เหมือนกันเนี่ยไปทำอาชีพ ชาวมงอ่ะ
kiếm ăn kiếm sống bằng cái sự làm cho người khác sợ hãi.
ฆ่าสัตว์จากชีวิต หาอยู่หากินด้วยแบบเนี้ยบางทีก็ต้องไปเกิดเป็นยักษ์
Kể cả con người nhưng mà đi kiếm ăn kiếm sống hay là
นะ
họ
หากินทะเลก็เป็นยักษ์ทะเล
ừ, nếu mà kiếm ăn ở biển thì sẽ thành dạ xoa.
ยักษ์มหาสมุทร มีมันมีกรรมมันบันดาลไปเป็น หมดนี่นั่น
Có nghiệp
โน่น
nên nó phản ứng cho mình.
มันก็มี รู้จักผีเสื้อสมุทรไหม
Như là
มีผีเสื้อสมุทรก็มี มีจริง
ที่ระยอง
ระยองที่นี่ก็มี
Có biết gì
มีทุกที่แหละกูยังบอกมึงมาล่อนเล่นน้ำทะเลมาเป็นผีเสื้อสมุทรเหรอ ก็คือตระกูลของยักษ์สียักษ์สาอะไรเนี่ย ตัวเงือกยังมีเลย
Ừ.
มีหมดทุกที่แหละเพราะมันชอบเล่นไสยศาสตร์กันทุกประเทศมีหมดแหละ ตายตรงไหนมันก็อยู่ตรงนั้นแหละ
Chết ở chỗ nào họ vẫn ở chỗ đấy.
เพราะว่าเวลาที่มีชีวิตอยู่คืองมไง
Vì khi mà khi mà còn cái đời sống ấy, vẫn còn cứ mải mê ám ảnh trong đời ăn kiếm ăn kiếm sống thì chết ở chỗ nào ấy
หมกมุ่นกับการหาอยู่หากินพอตายตรงไหนก็อยู่ตรงนั้น เลย เออจะตายด้วยวิธีไหนก็ตามที
thì cũng ở chỗ đấy, cho dù chết ở chỗ nào trong chỗ nào đi nữa thì cũng ở cái chỗ đấy.
มันก็อยู่ ตรงนั้น อันนี้ดีละหลวงพ่อมาโปรดละนะ
Hôm nay Lủng Thao đến, Lủng Thao tế độ rồi,
เดี๋ยว เขาน้อมตามเรื่อยๆได้นะ
họ sẽ khiêm hạ theo.
จาก นั้น
Anh là cơ quan, anh là phụ trách ở đây. ยี่สิบสองปี
อ๋อเฝ้ามานานเลย
Trông rất là lâu rồi ha.
ตอนนี้ก็ปล่อยจิตสบายๆนะ ลูกนะ
Bây giờ bỏ tâm cho nó, buông tâm cho nó thoải mái nhá, không không cần cái gì.
ไม่ กับไม่ไปด้วยกันทุก สิ่งอย่างไม่ อะไรกับอะไรไปด้วยกัน เลยผ่อนคลายอย่าง
Tất cả không cái gì với cái gì, chỉ có giải tỏa bây giờ nhá, chỉ có giải tỏa thôi,
เดียวช่วงนี้นะ ผ่อนคลายช่วย ไม่ต้องตอกย้ำ เรื่องกับมัน
không cần đi nhấn mạnh,
เป็นกรรมอ่ะมัน เป็นกรรมของ
vì nó là nghiệp, nó là nghiệp của cái, cái
คนในยุคนั้น ที่ต้องตายอย่างนั้นมันก็เป็น กรรมมาแต่อดีต
nhóm chúng sinh trong cái thời đại đấy,
ชาติเหมือนกัน
nghiệp ở trong quá khứ đã từng hãm hại, đã từng xâm phạm, đã từng
เคยเบียดเบียน เคยทำร้าย ทำลายเคย สร้างเหตุสร้างความเข้าใจผิดคนทั้งหลายให้เกิดการเบียดเบียน
tạo cái nhân duyên, tạo cái sự hiểu sai với mọi người.
กัน ถึงเวลาตัวเองก็มารับข้อกรรมแบบ
Đến một lúc thời điểm đấy thì bản thân mình cũng phải nhận cái nghiệp đó.
แต่นี้เขาน้อมตามท่านหมดแล้ว ลูกนะ
Hôm nay tất cả các linh hồn đây đã khiêm hạ theo ta rồi.
โอเคแล้ว ดังนั้นทุกคนก็อย่าตอกย้ำแต่ เรื่องเก่าๆ
Vì thế tất cả mọi người đừng có đi nhấn mạnh những cái tình huống cũ,
ตอนนี้ จำไว้ว่า ให้จิตผ่อนคลายช่วยกัน เรื่อยๆเข้า
hãy để tâm nó giải tỏa giúp nhau
ท่ามกลางไปแบบไม่ อะไรกับอะไรกัน
ở giữa không cái gì với cái gì,
เรื่อยๆท่ามกลางแบบไม่อะไรกับอะไร กันเรื่อยๆให้มัน
ở giữa theo cách không phải cái gì với cái gì thì như thế ta sẽ giải tỏa ra, giải tỏa ra khỏi tâm.
คลายออกคลายออก จิตนะ อย่าตอกย้ำเรื่อง เก่าทำไมงั้นเดี๋ยวมันจะดึงอารมณ์มายึด
Đừng có nhấn mạnh cái chuyện cũ, nếu không nó sẽ lôi cái cảm xúc cũ
มันจะดึงอารมณ์เก่าๆมายึด
để lên dính mắc.
แล้วมันจะทำให้จิต วิญญาณทั้งหลายก็เศร้าหมองตามอีก
Và rồi nó làm cho các linh tâm thức họ cũng buồn rầu theo.
ไม่ดี เออมันจะออกไม่ได้มันจะหลุดไม่ ได้
Nó thoát khó, thoát ra không được.
โอ เทน้ำนึกถึงองค์พุทธะแล้วก็เท น้ำ ให้ทุกสิ่ง
Giải nước nghĩ đến chư Phật và rồi giải nước cho tất cả mọi thứ.
ทุกอย่าง นึกถึงองค์พุทธมหา บริษัทมันเทน้ำให้
Nghĩ đến chư Phật, nghĩ đến Đại Bồ Tát và rồi giải nước cho tất cả mọi thứ.
ทุกสิ่งทุกอย่าง บารมีผ่านออกไปออก ไปออกไป
Ba la mật thông qua, mình làm như thế.
จำเท่านี้ไม่มีอะไรเยอะหรอก
Nghe cái điểm này nhé, không có cái gì nhiều đâu.
แล้วก็ ทำกลางไปแบบไม่ อะไรกับอะไรอย่างเดียว
Và rồi hãy ở giữa theo cách không với không mà thôi nhé.
บอกตัวเอง บอกตัวเองนะ บอกเจ้าหน้าที่ทุกคน
Hãy nói với bản thân, nói với bản thân và nói với tất cả mọi người ở đây nữa.
ด้วย อย่าอยู่แบบเฝ้าพื้นที่มันไม่ ดีเท่าไหร่
Đừng có sống theo cái kiểu như là canh nơi chốn, nó không tốt đâu.
เดี๋ยวทำไปทำมาเรา เองตายไปก็จะวิญญาณก็จะ
Và rồi cuối cùng, cuối cùng rồi à, chúng ta chết đấy.
อยู่ตรงนี้ ออกไม่ได้อีกเหมือนเดิม
Rồi chúng ta chết rồi chúng ta linh hồn chúng ta cũng lại ở đây.
เข้าใจนะลูกนะเข้าใจดี
Con hiểu không ạ? Hãy hiểu nhé.
มันทำกลางแบบไม่อะไร กับอะไรดีๆ
Ở giữa theo cách không phải cái gì cái gì tốt cả.
ฟังสัจธรรม ใครก็ได้ลิงก์สัจธรรมให้ฟังหน่อย เนาะ เรื่อยๆ
Kết nối nhá, kết nối chân pháp, kết nối. Ai Lan Rita, kết nối Zalo, có Zalo không? Kết nối để mẹ gửi cho nhá. Ai lên trên xe lấy hộ mẹ cái cuốn sám hối với lấy để cho cô ấy nghe đấy. Cái cuốn pháp mở đây cho mở pháp.
เอาให้เขาเปิดเรื่องอโหสิกรรมเรื่อยๆหน่อยลิงก์ช่วยเขา เปิดให้เปิดบ่อยๆเดี๋ยวเขาจะได้คลายจากอารมณ์กรรมทั้งหมด
Để mẹ sẽ gửi cho các cô.
วิธีการ ช่วย
Cái cách ấy là các cô cho sám hối nghiệp và rồi nghe chân pháp liên tục và rồi nó sẽ giải tỏa ra.
เดี๋ยว จัดการส่งให้เขา
Mẹ sẽ gửi cho nhá.
อืม เดี๋ยวจะคลาย
Tí nữa ai ra xe mẹ sẽ gửi cho cái cái băng ấy, cái đĩa mở lên nhá.
Dạ dạ.
Mở ra mở mở ra cứ mở thôi nhá.
Dạ.
Mở cái đĩa đấy, đừng mở cái khác. Ừ. Mở ra cho họ nương vào đấy, họ nghe chân pháp.
ปัญหาปัญหามันอยู่ตรงที่มันตอกย้ำแต่อารมณ์ เดิมๆนี่แหละ
Cái vấn đề ấy, cái vấn đề nó nằm ở cái chỗ ấy
มันเลยหลุดไม่ได้มันเลย หลุดไม่ได้
là cứ nhấn mạnh vào những cái cảm xúc cũ, vì thế mà giải thoát không nổi.
เออมัน มันจะไปไปตอกย้ำเรื่องราวของเก่าอยู่ไม่
Cứ đi nhấn mạnh,
ได้ไม่ใช่
cứ đi nhấn mạnh vào trong cái cảm xúc cũ ấy,
อ่าพาอโหสิ
làm cho họ không giải thoát nổi.
พาประกาศสละ
Vì thế hãy dẫn họ tuyên bố xả ly nhổ bỏ,
ถอนพาให้อภัยพาให้โหสิ
dẫn họ cho tha thứ,
แล้วก็น้อมตามพุทธองค์ดีๆบารมีดีๆก็หลุดตามได้หมด
dẫn họ cho tha lỗi, và rồi hãy khiêm hạ theo chư Phật thì sẽ giải thoát theo hết.
ทุกที่ทุกที่เหมือนกันทุก ประเทศเหมือนกันหมด
Tất cả mọi nơi giống nhau, tất cả mọi quốc gia nhá,
ชอบตอกย้ำแต่เรื่อง เก่าๆ
rất là thích
แทนที่ จะหลุดช่วย
nhấn mạnh vào những cái chuyện cũ, thay vì là giải thoát giúp nhau thì lại cứ chìm đắm vào, cứ chìm đắm vào.
กันมันก็เลย จมไปเรื่อยๆ จมไปเรื่อยๆเกิดแก่เจ็บตายมันก็มีเหตุ
Sinh lão bệnh tử thì nó cũng có nhân của nó.
ที่มาของมัน ถ้าของไม่เคยสร้างเคยทำเอา ไว้ก็ไม่โดนไม่เจอ
Cái nhân mà đã từng, nếu như mà đã không tạo ra cái nhân duyên ấy, thì sẽ không bị,
มันจะไม่เจอกับตัว เองไม่ โดนกับตัวเอง
thì sẽ không đến với bản thân, nó sẽ không gặp với bản thân.
ถ้าสิ่ง ไหนเราไม่ได้สร้างไม่ได้ ทำมันก็ไม่ได้
Cái điều gì mà chúng ta đã
เจอกับตัวเอง ไม่โดนกับตัวเอง
chưa từng tạo ra thì nó sẽ không gặp bản thân.
ไม่งั้นมันก็โดนกันหมดทุกคนแล้ว ไงลูก
Nếu không thì tất cả mọi người đã bị tàn phá hết rồi.
ถ้าคน ไม่เคยสร้างกรรม มาสร้างเหตุมา
Những người mà chưa từng tạo ra nhân duyên thì sẽ không bị, sẽ không bị gặp những cái hoàn cảnh kiểu đấy.
มันก็ไม่ต้อง โดนไม่ต้องเจอแบบนี้แหละ แต่นั้นเราพากันหลุดออกอย่าง เดียว
Vì thế chúng ta chỉ có dẫn nhau giải thoát, không cần phải đi nhấn mạnh vào nó.
ไม่ต้องไป ตอกย้ำอะไร นั่นแหละท่ามกลางไปแบบไม่อะไร กับอะไรกันเรื่อยๆ
Ở giữa theo cách không cái gì với cái gì liên tục nói với tâm của mình,
บอกใจตัว เองเตือนนึกขึ้นมาเตือนนะ แบบไม่กับไม่ไปด้วย กันทุกอย่างไม่กับไม่ไปด้วย
không với không cùng với nhau,
กัน
tất cả không với không cùng nhau,
อืมไม่ยึดแม้กระทั่งไม่ ยึดเองไปด้วยกันดี
không dính ngay cả chính không dính cùng với nhau,
ดีๆปล่อยตัวปล่อยเองไปด้วยกัน
buông chính cái buông cùng với nhau, đặt chính cái đặt cùng với nhau.
วางตัววาง เองไปด้วยกัน นึกขึ้นมาเดี๋ยวขอ ลิงก์ธรรมะลิงก์วิบัตินะ
Nhớ lên,
ส่งให้หน่อยเขาได้
kết nối nhé,
เปิดเปิด
kết nối rồi mẹ sẽ gửi cho nhé.
ฟัง เปิดให้พื้นที่ฟังด้วยเปิดใส่โทรศัพท์
Hãy mở ra cho cả cái nơi để nghe, bất kể mở.
ก็ได้ ลูกจะได้เป็นการ ช่วยกันหลุดหลุดช่วย
Như thế thì con con có thể giúp nhau giải thoát
กัน อืม
nhé.
วันนี้มาปลดล็อกให้แล้ว ส่วนหนึ่งแล้วล่ะ
Hôm nay ta đến đây, Nổ Kho đến đây là đã mở khóa cho rồi.
อืม
Người đến, người nào có cái tâm cái duyên đến với cái khu này, nhưng mà cái cách mà tụi con sẽ làm việc trong tương lai sẽ theo như cách người thầy
จะแจกไปเลยให้ไปเลยลูกให้ไปเลย
Đưa đưa cho
เนี่ยให้ พวกเนี้ย
đưa cho me này, đưa cho me này.
Dạ.
Đây sách.
ต้องใช้เสียงอ่ะ
Mi
เออใช้เสียง
cần phải
นำร่อง
cần phải cần phải mở cái
Cúng dường luôn đấy.
ใช่
đĩa ra xong rồi
Tụi con sẽ thực hiện ngay khi đoàn rời chỗ này.
nhá. Ừ. Ừ, ừ. เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาตามวันนี้เลย Mẹ Lan lên trên xe của mẹ lấy ở trên nóc ấy, có cái băng đó, cái, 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 cái.
อืม เสียงอโหสินะดีมาก
Có cái thẻ vào cái máy luôn nhá.
มัน ทำให้หลุด
Ở trên xe, trên cái chỗ mẹ ngồi ấy.
在这 场 合里 面 声 音很好，能够带着灵魂中。
ก็ไม่ชีก็ไปหนึ่งเล่มนี่
Lấy hết xuống đây, có năm cái máy đem xuống đây hết.
ให้ไม่ชีไปหนึ่งเล่มนะ ไม่ชีต้องไม่ใช้ โอเคโอเค อืมโซละโซละ
Wishing you have a good trip. Thank you. À, dạ, dạ.
พรุ่งนี้จะการไลน์ให้นะส่งไลน์ให้นะ ธรรมะด้วยจะได้ฟังเรื่อยๆทำงานดีๆหน่อยพรุ่งนี้
Zalo.
ใครเดี๋ยวก่อน เดินเดินผ่อนคลายช่วยกันแถวนี้ไปก่อน ของเคยสร้างไว้เคยสร้างเหตุไว้มันก็เลยต้องโดนดังนั้นก็ให้โหสิไปเลยลูกจะได้หลุดหลุดไป ประกาศให้โหสิทุกหมู่ทุกเหล่าเลยที่ นะ ที่เข้ามาล่วงละเมิดเข้ามาล่วงเกินอะไรกับเราเนี่ยเราก็ประกาศให้โหสิไปเลยมันเป็นเหตุที่เราเคยทำไว้ทั้งนั้นแหละลูก มันเต็มไม่หมดแล้วในสังสารวัฏเนี่ยมันไม่ใช่มีเฉพาะที่นี้มันเต็มหรือมันจะพีหมดนะ สิ่งที่มันตกค้างอยู่ในโลกธาตุสังสารวัฏเนี่ย แต่ละดวงจิตวิญญาณ
Cái tâm thức linh hồn ấy nó tồn đọng lại ở trong cái thế gian luân hồi này ấy,
ใต้ทับ ถมกันมาใน
这个 轮 回世 间
chết rồi chất với nhau
ดินโลกธาตุมันเยอะไป
的话，有
đất nước gió lửa
หมด
一世
đầy,
มันไม่ใช่แค่ตรงนี้
一世的就附着在 整 个轮回
nó không phải chỉ
มันเยอะไปหมด
世间这个世 间上，不仅是这里，但是满满哪里都是，哪里
nó nhiều lắm.
แต่นั้นทุกอย่างก็คือ
都多。
อย่าไปตอกย้ำ
Vì thế tất cả đừng có
所以说一 切
ของเก่าของ
đi nhấn mạnh
都
ใหม่
不 要去重复
cái mới cái cũ,
คลายช่วยกันอย่าง
那些
เดียวเท่านั้น
chỉ có mỗi giải tỏa giúp nhau mà thôi,
过去的旧有的，我们仅
ทุกอย่างก็ต้องแบบไม่กับไม่
就是不断的
Tất cả cần theo cái câu
ไปด้วยกันไม่แม้กระทั่ง
就是帮助交 谈，
mới không
ไม่เองไป
说一切都是
không ngay cả
ด้วยกัน
不 要不的本性，
chính không cùng với
ไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาเองไปด้วย
不要不的同样不 要
không lấy ngay
กันลูก
不 要本身
cả chính cái không lấy cùng
ทุกอย่าง เลยไม่
也不要的，
ยึดแม้กระทั่งไม่ยึดเอง
nhau, tất cả luôn,
所有 一 切
không lấy ngay
ไปด้วยกันเลย
都 不依
cả chính
ทุกอย่าง
止的 也不依止 本 身
không đến cùng với nhau luôn, tất cả.
ใช้ประโยคที่มันคลา
也不依止，
ยตัวมัน
Sử dụng cái
用
เองน่ะนึก
câu mà nó
ขึ้น
那些
giải tỏa ra
มาเตือน
本 性
bản thân,
ล้างช่วยกัน
能够帮助
nhớ lên
เรื่อย
自己能够去 清 洗的，不断的，
mà nhắc nhở giúp nhau liên tục.
ๆนั่นแหละจึงจะช่วย กัน
Như thế thì thực sự giúp nhau.
这样 子才能够真的帮。
มันเหมือนกับไปตอกย้ำ เรื่องราว
Nó không không phải giống như
อดีตนี่นั่น โน่น
如果
là nhấn
อันนั้นยิ่ง
总是 去
mạnh cái
จมเข้าไปในลงกรรมใหญ่เลย
重复那些历史事件的话，那 还 是
chìm đắm vào trong những cái
จะร้อยปีพัน
不 断的
cảm xúc của
ปีก็ออก
又回到 那
một trăm và
ไม่ได้
些本有
một ngàn năm
มันฝังเข้าไปฝังเข้าไป
的情绪，就是已 经过 了一一百年、
cứ chôn vùi chôn vùi.
ถ้าดำริออกมันก็ออก
一千年，还是不断的，
Nếu mà tác ý ra thì nó
ถ้าดำริเข้ามันเข้า
还是 在重 复又进去。
ra, nếu mà tác ý nhập vào thì nó sẽ nhập vào,
ถ้า คิดแบบออกมันก็ออก
如果你的 念是
cứ theo
ถ้าคิด
带 着
kiểu ra thì nó
แบบเข้ามันก็เข้า
触的，那自然就 触；如果你带 着进的，自然
ra, cứ theo kiểu vào thì nó sẽ vào.
ถ้าตอกย้ำมันก็
又进。
Nếu mà cứ đi nhấn mạnh thì cứ
วนเวียนอยู่ แต่ของเดิมอยู่แบบ
如 果你
luẩn quẩn vào cái
นั้นเลย ถ้า
是不断的
cũ theo cái
ตอกย้ำอะไรขึ้นมาก็มัน
重复的话，就循环在那
cứ nhấn mạnh
ก็วนเวียนอยู่แต่
些本有的里边，
thì cứ luẩn quẩn theo cái kiểu cũ,
ของ เก่าๆแบบนั้น
又还是
ออกไม่ได้เลย
不断 的 在那些旧有的里边
thoát ra không được.
ดังนั้นก็ใช้ประโยคที่มัน
循环，那还是出不来。
Cần phải sử dụng cái
ออกจาก
要去 用那 些能够去出的。
câu là thoát ra,
ประโยคเองอ่ะ
thoát ra từ chính cái câu đấy.
ทุกอย่างไม่ยึดตัวไม่ยึดเอง โลก
所 有一切
Tất cả không lấy,
ดีทุกอย่างไม่เอาตัวไม่เอาเอง
都也不依止本身也不依止，不要也不要。
连不要本身也不要。
ทุกอย่างสละแม้กระทั่งตัวสละเอง
Tất cả xả đi chính cái xả đi.
舍 的 连舍 的本身都舍掉，
วางตัววางเอง
放 掉放的
Buông chính cái buông.
ปล่อยตัวปล่อยเอง
本身，
Đặt chính cái đặt.
舍掉舍的本身，
ไม่ใช่ไปเจริญสติเอา สมาธิเอา
Chứ không phải là đi phát triển niệm lấy, thiền
不是 说你 就
ไปเจริญ
định lấy.
去那个
เอาแล้วมันจะหลุดพ้นยังไง เล่า
修
Nếu mà đi phát triển lấy thì
เออ มันไม่ใช่การ
持你的
giải thoát thế nào?
เอา ตั้งแต่
Nó không phải là
心念
เริ่มเนี่ย
sự lấy
มัน
觉知，
ngay từ lúc trước khi bắt đầu.
ไม่ใช่การเอา
一切都不 是
มัน
Nó không phải là sự
我要，
ไม่ใช่การ
lấy.
一切都是我要。
เอาตั้งแต่ก่อนจะเริ่มเลย
在 我 们 开始 之前就是 我要。
Nó không phải là sự lấy ngay từ lúc trước khi bắt đầu.
พอมันจะเริ่มจะเจริญเอามันก็ติดทันทีทุก อย่าง
当
Khi mà bắt đầu
ทุกเรื่องทางโลก
你开 始要去
đi thực hành lấy
ทางธรรมเหมือนกันหมด
修 持 和兴 盛 之前，那 你开 始 的时候就
thì dính mắc ngay lập tức, cho dù đường thế gian hay đường khác giống nhau.
อืม
意味着有依止了。
แล้วก็ต้องคิดกันแบบไม่ เอาอ่ะนะ
Cần phải suy nghĩ theo kiểu không lấy.
所 以 要想的那种不要，
ทุกอย่างก็คือจากไม่เอาตัวไม่เอา เองทุกอ
Tất cả từ không lấy chính cái không
ย่างเลย จากไม่เอา
不要的不要的
lấy.
ตัวไม่เอาเอง
本 身
Tất cả
จาก
开始，
từ không lấy
ไม่ยึดตัวไม่
不依
chính cái không lấy.
ยึดเองแล้วมันหลุดหมด
不要的不 要的 本身开 始，
Từ không dính chính cái dính thì giải thoát được.
นึกบ่อยๆแล้วมันหลุดตามนั้นเลย
不依止依不依止的本身开始， 那全部 都解脱。
Nghĩ đến liên tục và rồi nó sẽ giải thoát theo như thế.
ก็เพราะว่าพากันนึกแบบมันไม่ หลุดมันก็ไม่หลุด
Là bởi vì dẫn nhau theo cái kiểu không giải thoát
就 因为我们 带 着那种他 没 有
thì nó không giải
โอ้ย
解脱呢，自然就不
thoát.
มันไม่มีอะไรเยอะเลย
解脱。
ลูกไม่มีอะไร
Nó không có cái gì nhiều.
其实没有什么太多的。
เยอะนะ โอเคโอเคโสโส
อาจารย์ผมไปเตรียมประชาชนตั้งไว้นะ
อืม คือไม่ได้ช่วยอะไรเลยอ่ะพูดง่ายๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศจีน
ครับ ครับ เดี๋ยวจะหลัง
ได้ได้ โดยเฉพาะประเทศจีนเนี่ย
หมู่บ้านเขาอยู่แถวนี้เหรอ ครับ
ค่านิยมแบบตกต่ำอย่างเดียวเลยตอกย้ำอยู่นั่น เอาน้ำมาด้วยน้ำมาหน่อยเดี๋ยวไปเยี่ยมหมู่บ้าน นั่นไง อ้าวทุกอย่างเอาโหสี เลยลูกให้โหสีทุกหมู่ทุกลาไปเลย
Tất cả a hố xì
ทุกอย่าง
tất cả cho hố xì, tất cả mọi a hố xì,
โหสี อโหสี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 
a hố a hố.
อ้าวเทน้ำหน่อย น้อมดีๆลูกน้อมดีๆ